ตั้งแต่วันนี้ เป็นต้นไป
คนนี้จะไปค้นหา
ไปแล้วไปแล้ว มาแล้วใครจะเอามาเอา
อย่าไม่ไปนำเอาไปมา
ที่
ไม่แล้วเนี่ยเอาใหม่
ไม่ไม่เอาไม่ออก
เนี่ยบ้าไม่แล้วเนี่ยไม่มีใครรักษาเตาไว้หรอก คนคนไว้ได้
เดี๋ยวว่าน้ำไม่ก็ได้เป็นตัวแหลก มันบอกว่าเก่า เป็นหัวตรวจแล้วก็ เอาเลย ไว้ ไว้ไว้ที่ดับเลย
ไอ้บอกเอามาใส่ไว้เถอะ สูตรไถว่าท่านได้ที่ประเทศลงเมื่อกี้นี่ว่าท่านได้เขียวอยู่
โอ้ยใครบอกกับรถหามันขึ้นหัว
มาตั้งเลย มาตั้งเลย สวยจังเนาะตอกใส่เลยเออมันโอ้แน่นอนเลย
ใช้ความกัน
มันก็จะเอาหมอไปล้างแต่ ยกมาเหมือนเราตัวต่อยกมาอยู่ ต่อยกมาหัน ยกมาเนี่ยหาอยู่ดำเหรอ
จะไปทองกันไปลูก
คน
ไปเรื่อยๆ
<laughs>
วันนั้นถือแค่แปดถุงเดียวเดียวมาที่บาทเท่านั้น
ผู้ใด
เหรอโอ้โห มาเร็วจังนะเขา ตาไม่ว่างมาใช่ไหม ไม่รู้เลยเนี่ย
ไม่แขนกระเป๋าใส่
ระวังเด้อผู้ใด